ยายขมลยืนเด่นเด่นกลางบ้านป่า ยายมะลีช่างแกร่งกล้าน่าเกรงขาม เคยใช้แรงงาน จนวันผ่านเนิ่นนาน วันนี้โปรดระวัง
ช้างพังสี่ยายสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจริญเชิญชมครับ
สงบ
วันนี้มาหายายคำแพงที่
ช้าง ยายรวมใจใกล้กัน
ริมคลองใต้ต้นมะม่วง
ในบ้านป่าเล่า
พื้นที่ของยายครับ ขออนุญาตยายละมาดูยายเก็บมะม่วง
ตำนานที่เคยฝัน
พื้นที่ตรงนี้ครับจะเป็นพื้นที่ของยายคำแพง
จากวันเก่า
กับต้นมะม่วงเจ็ดแปดต้นของยายครับ
จนถึงปัจจุบัน
ไม่ได้เข้ามานานดูสภาพต้นมะม่วงครับ
ค่านั้นยังยิ่งใหญ่ ในความทรงจำ
ยายเก็บลูกมะม่วงครับ เก็บไม่ถึงก็ ใช้งวงครับหักกิ่งเลย <laughs> หลายกิ่งหลายต้นครับหักลงมา ยายก็ เมื่อหักเสร็จแล้วครับยายจะปล่อยทิ้งไว้ นะครับ อันนี้เพิ่งน่าจะหักเมื่อวาน <laughs> ปล่อยทิ้งไว้เช้าขึ้นมาครับยายมาจากเรือนนอนแล้วก็จะเข้ามาดูผลงานของยายครับ มาเก็บลูกมะม่วงที่ยาย อ่าหล่นเอาไว้เมื่อวานครับกิน ยายจะรู้ครับจะไม่เก็บกินทันทีถ้ามะม่วงยังไม่สุก ปล่อยให้มันสุกงอมหวานก่อนครับค่อยกิน ต้นมะม่วงตัวนี้ก็จะมีหลายต้นเลยครับยายก็จะชอบมาอยู่หลังกระท่อมของน้องควานครับ กิ่งนี้ก็จะเป็นผลงานของยายอีกกิ่งหนึ่ง <laughs> ยายไปหลังกระท่อมน้องควานครับตรงนั้นก็จะมีต้น มะม่วง น้ำดอกไม้สีทองครับมีอยู่เยอะเลยครับ ด้านบนก็น้ำดอกไม้สีทองครับดกเลยทีเดียว เดี๋ยวคงจะต้องมา ขอยายกินบ้างละ <laughs> เยอะมากสุกแล้วด้วย ถ้าสุกแล้วมะม่วงหล่นยายก็คงไม่ไปไหนครับคงจะรอกินอยู่แถวๆนี้แหละ ยาย ดึงไม่ถึงครับดึงกิ่งลงมาเลยเยอะเลยครับกิ่งที่หัก ยายคำแพงจะคุ้นกับกระท่อม พักของน้องควานในบ้านป่านี้มากครับ ยายบอกว่าถ้าน้องควานทำอะไรแถวๆนี้ยายขอทำด้วย <laughs> เก็บมะม่วงกินแล้วครับ จุดหุงข้าวของน้องควาน ยายก็จะมาดูสำรวจครับ อะไรที่กินได้ก็จะกิน เก็บมะม่วงครับ มีหลายลูกเลยครับที่หล่นอยู่แถวๆนี้ มียายคอยช่วยเก็บ <laughs> ทำความสะอาดเก็บกินครับ เดี๋ยวไปดูยายมาลียายคูณยายคำมูลกันต่อครับ
ใต้กำแพงผ่านหนาวและลมฝน
ยายมาลีกับยายคำมูลครับอยู่ตรงบ่อน้ำ
ยายคูณทนทุกครั้งแต่ทนยัง
จุดเรือนอาหารของยายอยู่ครับยังไม่ไปไหน
เคยหลากไม้เคยเดินไป
ยายก็น่าจะรอกิน
ในหนทาง
ต้นกล้วยตรงนี้ครับน้องขวัญออกไปเอาต้นกล้วยแล้ว
วันนี้พวกเธอพัก
ในขณะที่รอยายน่าจะเล่นน้ำรอครับ
ทุกอย่างใต้เงาไม้
ในจุดนี้จะมีต้นไม้ให้ยายเล่นมีบ่อน้ำให้ยายเล่นมีฝุ่นให้ยายเล่นด้วยครับ เดี๋ยวไปดูยายใกล้ๆกันครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดบ่อน้ำอีกบ่อหนึ่งครับอยู่ใกล้ๆกระท่อมอาหารฝั่งนี้ครับซึ่งเป็นคนละจุดกับที่ยายคูณไปเล่น จุดนี้ยายมาลีกับยายคำมูลน่าจะสัมปทานเอาไว้ <laughs> ก็จะแยกกันครับถ้าเกิดว่าตาทำให้ยายเล่นบ่อเดียวยายอาจจะจองคิวยาวครับแต่ถ้าทำไว้หลายๆบ่อ ยายเดินไปบ่อไหนว่างยายก็จะเล่นบ่อนั้นครับ เล่นเสร็จแล้วก็ขึ้นมาจากการเล่นดินนะเล่นน้ำเสร็จ ก็จะมีต้นไม้เป็นต้น สะเดาครับต้นนี้ให้ยายได้ขัดตัวกัน ตอนนี้ยาย มาลีกำลังขัดตัวครับ
ช้างพัง สี่ยายรวมใจใกล้กัน ในบ้านป่าเล่า ตำนานที่เคยฟัง จากวันเก่า
เมื่อคืนยายคงจะเล่นฝุ่นทั้งคืนครับฝุ่นเต็มหลัง <laughs> ขัดแล้วกระจายเลยครับฝุ่น ฝุ่นขาว เป็นสิ่งที่ เป็นธรรมชาติของยายที่สุดแหละครับ ต้นไม้ใหญ่ ดินฝุ่น ขัดตัวครับ
จนถึงปัจจุบัน แต่ละก้าวนั้นยังยิ่งใหญ่ ในความทรงจำ ใต้เงาไม้สงบ
การขัดตัวของยายก็จะค่อยๆขัด
ใจ จนถึงปลายฝัน
เริ่มจากหัวครับ มาตัว มาท้ายครับมาขา มาหลัง มาข้าง นะครับ แล้วก็มาหัว <laughs> ครบพอดีรอบตัว
สี่ยายรวมกันเป็นพลังเกินคำใด ยิ่งใหญ่สวยงามแม้อยู่ในยามพักไว้ ไม่มีวันลืมตำนานของพวกเธอ ช้างพัง สี่ยายรวม ใจใกล้กัน ในบ้านป่าเล่า ตำนานที่เคยฝัน จากวันเก่า
วันนี้ยายมองรถน้องควานครับที่มาน่าจะเป็นหยวกกล้วยหรือเปล่า
จนถึงปัจจุบัน
<laughs> ยายก็ รอกินครับ ถ้าไม่ใช่ก็เดินต่อครับ <laughs> ส่วนยายมะลีขัดตัวต่อ
แต่ละก้าวนั้นยังยิ่งใหญ่ ในความทรงจำ ปลายเงาไม้สงบใจจนถึงปลายฝัน ทั้งสี่ยายรวมกันเป็นพลังเกินคำใด ยิ่งใหญ่สวยงามแม้อยู่ในยามพักไว้ ไม่มีวันลืมตำนานของพวกเธอ
เดี๋ยวอ้วนไม่ขัดตัวเหรอ ยายคำมูล ไม่ขัดตัวเหมือนยายมาลีเหรอ ยายคำมูลสวยเลยครับท่ายืน <laughs> ยายโพสท่า เดี๋ยวเดี๋ยวหาต้นไม้ก่อนจะไปขัดเหมือนกันยายบอกครับ ปล่อยให้ยายมาลีขัดไปก่อน ยายมาลีก็ ขัดรอบตัวหนึ่งรอบแล้วครับ ตอนนี้ก็ใช้งวงตรงหัวครับโคนงวง น่าจะขัดตรงจุดหัว แต่ต้นไม้ครับเป็นต้นไม้ใหญ่ยืนต้นตรง บางครั้ง ยายก็ไม่สามารถขัดตรงศีรษะที่ยุบลงไปได้ยายก็จะไปหาต้นไม้เล็กครับที่มี กิ่งก้านออกมาแล้วก็ขัดไปตรงนั้น แต่โคนงวงที่ยายขัดก็ก็สามารถขัดได้ครับ แต่ละวันในบ้านป่าครับยายทั้งสี่จะทำกิจวัตรต่างกัน เมื่อกี้ยายคำแพงก็เก็บลูกมะม่วงกิน หลังกระท่อมพักของน้องควานครับ ส่วนยายคำมูลกับยายมาลี มายืนอยู่ตรงจุดบ่อน้ำเล่นน้ำตรงเรือนอาหารครับ กำลังขัดตัวกับต้นสะเดา ยายคำมูลน่าจะรอ ต้นกล้วยหยวกกล้วยในในในการรับประทานอาหารช่วงเช้าสายๆนี้ละครับ ส่วนยายคูณน่าจะอยู่ด้านในครับเดี๋ยวไปดูยายคูณกันต่อ
ช้างพังสี่ยายนอนนุนธรรมชาติใต้ร่มไม้พิงผากลางพนาน้ำแควน้อยเย็นช่ำเคียงลำธาราขัดตัวกลิ้งดินเป็นสุกายา ยายคำมูลยายยายมาลีกลางแสงจ้า ยายคำแพงกับยายควรชมป่า ชีวิตชราแต่ใจไม่โรยราเดินทางฝ่าผ่านไปใช้ศรัทธา แรงโยยตัวฝุ่นดินเป็นสำราญต้นไม้เป็นเพื่อนผ่านวันชราสี่ยายรังสาแม้ยามลา
ยายขัดตัวไปด้วยก็จะหักกิ่งไม้แล้วครับ ที่มีใบอยู่ ฟาดไปตามตัวที่ขัด ก็จะเป็นการปัดตัวอีกครั้งหนึ่งครับว่าสะอาดแล้ว เอาฝุ่นออกจากหลังครับ ตอนนี้เหลือท้ายครับที่ยังไม่ได้ขัด เดี๋ยวดูยายมะลิขัดตัวอีกครั้งครับ
เดินทางแสนภักดี หนทางยาวไกลไม่ได้ง่ายนี้ ทุกก้าวมีแสงพันผูกชีวิตเสียงเครื่องรักษาพลิ้วไหวขับลำนี้เติมเต็มชีพสีให้ไร้ราคี แม่น้ำแควน้อยร้องเพลงอ่อนหวานวันพันผ่านรอยยิ้มยังสำราญทางร่างชรายังยิ้มได้ช้านาน
ยายบอกไม่ขัดละพอละ <laughs> ใช้กิ่งไม้ปัดเอาดีกว่า
ใจยายช้างโลดลานเหนื่อยไม่กลั
ปล่อยให้ยายได้อยู่ใต้ต้นไม้ของยายครับ
ว
เดี๋ยวไปดูยายคุณกัน ยายอ้วน ยายอ้วนไปก่อนนะ ยายขโมนไปก่อนนะ เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวไปหายายคุณก่อน ยายขโมน ยกงวงหน่อยแล้ว <laughs> ยายได้ยินครับ ก็จะเล่นกับยายแกล้งยายคุยกับยายอย่างเงี้ยครับ
แรงโยยตัวฝุ่นดินเป็นสำราญต้นไม้เป็นเพื่อนผ่านวัน
ด้านในครับยายคุณ
ราสยายรังสา
มาที่บ่อน้ำเล็กๆที่น้ำฝนตกไว้ครับเล่นดิน
แม้ยามลา หัวใจพาเดินทางแสนภักด
ตัวยายเปียกเลยครับ
ี
หลังจากเล่นดินโคลนแล้วยายก็ จะขัดตัวที่ต้นไม้ครับ
แต่น้ำแควน้อยร้องเพลงอ่อนหวาน วันพันผ่านรอยยิ้มยังสำราญทางร่างชรายังยิ้มอยู่ช้านาน ใจยายช้างโลดลายเหนื่อยไม่กลัวแตงโย แตงโยยตัวฝุ่นดินเป็นสำราญต้นไม้เป็นเพื่อนผ่านวันชราสิยายรังสาแม้ยามลาหัวใจพาเดินทางแส
ยายมาเล่นโคลนครับ
น
เล่นน้ำ บนดิน <laughs> ตัวยาย เปื้อนด้วยโคลนครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งยายคงจะขัดตัว ยายคูณครับที่เห็นประจำยายจะชอบอาขัดที่ขาครับ แล้วก็จะชอบเก็บกิ่งไม้เล็กๆครับมาขัดที่ฟัน เป็นประจำครับจะเห็นยายคูณ ขัดขาขัดฟันนะครับ แต่ตัวยายก็จะโยกนิดๆครับ แต่ว่า ไม่ถึงกับต้องโยกแรงเหมือนยาย มาลีครับ ดูจากผิวด้านบนครับยายยังสวยงามอยู่ครับยายไม่ค่อยขัด ครับ แต่ว่าด้านล่างครับขาของยายเกลี้ยงเก่าเลยทีเดียว <laughs> แต่ละยายครับก็จะทำกิจวัตรต่างกันในบ้านป่า จุดที่ยายอยู่ทุกจุดครับยายสามารถที่จะ ใช้ชีวิตอยู่ได้ตามธรรมชาติ ใต้ต้นไม้ใหญ่ทุกต้นที่ยายเดิน ยายจะทำบ่อน้ำเอง นะครับจะเล่นดิน จะกินดินโป่งกินหญ้ากินลูกไม้ ขัดตัวขัดฟัน ตามต้นไม้นี่แหละครับ ดูยายคุณ เล่นโคลนขัดตัวกันครับ
สี่ยายช้างพังชราเดินช้าในบ้านป่า ยายคำมูลยายมะลีอยู่ร่วมกันไม่เวว่าแม่น้ำแควน้อยไหลผ่านชีวิตชราก็เบิกบานกินหญ้าใบไม้ริมทางชีวิตนี้ยังสำราญเดินช้าๆเวียนกันไปใต้ร่มเงาไม้
ในแต่ละอิริยาบถของยายครับยายก็
เป็นเพื่อนใจ
จะนานเลยนะครับในการเปลี่ยนอิริยาบถ <laughs> บางทียืนนิ่งก็นิ่งนานครับ
ก็ยัง
ขัดก็ขัดนานนิดนึงเล่นก็เล่นนานครับ
ผ่าน สี่ยายช้างเดินร่วมทางใต้ฟ้า
เนี่ยครับขัดตรง
ยังเบิก
โคนขาครับ เมื่อกี้บอกให้ยายเก็บกิ่งไม้มาขัดฟันละ <laughs> ไม่รู้ยายจะหากิ่งไม้มาขัดฟันได้ไหม ยายชอบขัดฟันครับ ยายแปรงฟัน กิ่งนั้นใหญ่ไปยาย <laughs> เหมือนยายจะ เอากิ่งนั้นมาขัดฟันครับ ต้นข่อยเล็กๆที่เกิดขึ้นก็จะช่วยยายได้เยอะเลยครับ เนื่องจากว่ามีกิ่งเยอะ ยายก็จะเข้าไปในระหว่างต้นข่อยขัดที่โคนขาขัดงวงนั่นแหละครับ ตอนนี้ยายไปขัดหัวที่ต้นจามจุรี เมื่อกี้โยนไม้ให้ยายครับ ยายเก็บไม้ <laughs> หักละ เดี๋ยวว่าจะขัดฟัน เดี๋ยวไปหาไม้ให้ยายก่อนครับ อันนี้น่าจะได้ครับ แต่ยายก็ขัดไปแล้วครับ เอาไม้เล็กขัดไปแล้ว เดี๋ยวโยนให้ยาย ยายเอาไม้ใหญ่ดีกว่า ไม้นั้นเล็กไป
ยายคำแพงยายคูนเคียงเดินเรียงตามทางเปล่งเสียงในความสงบของป่าเขียวมีความสุขที่แท้จริงแม่น้ำเย็นล้างใจให้ผ่อนคลายชีวิตนี้ไม่มี
เมื่อกี้มาไม่ทันครับ ยายเอาไม้เล็กที่ผมโยนให้ครับขัดไปที่ฟัน
ไม้คุ้มครองทุกย่างก้าวทุกสิ่งนั้นช่างเบาสบาย
แต่ไม้ใหญ่ยายยังไม่เอาขัด เอาไม้ใหญ่มาแล้วครับ ขัดไปที่ตรงกะโหลกที่ยุบครับ ตามแก้มครับ ตามฟันครับ อันนี้ไม่ได้ขัดฟันครับ ขัดผิว ไปฝั่งนู้นครับ กะโหลกที่ยุบ ขัดไปที่แก้มครับ ใต้ตา ดูยายจะหยิบอันเล็กมาขัดฟันหรือเปล่าครับ หยิบอันเล็กแล้วครับ หยิบอันเล็กแล้ว ยายขัดฟันเลย มันยาวไปหลาน <laughs> ถ้ายาวยายก็เอาตีนเหยียบให้มันหักสั้นๆ ไม่เอา เอาอันใหญ่ดีกว่า ไม่เอาแล้วครับ กำลังหากิ่งไม้อยู่ <laughs> หลายกิ่งเลยครับที่ผมโยนไปให้ยาย ยายก็จะหยิบเก็บครับมาขัด ได้อีกท่อนหนึ่งละ ไม่รู้จะเอาหรือเปล่า ได้กิ่งเล็กแล้วครับ ครบแล้วครับ ขัดฟัน ขัด หัวกะโหลกที่ยุบ ขัดใต้ตา ขัดใต้คอครับ ได้ครบละ ยายบอกว่าขัดให้ดูแล้วหลาน <laughs> ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมช้างพังสี่ยาย และเป็นกำลังใจให้ช้างพังสี่ยาย ใครที่อยากเป็นกำลังใจให้ช้างพังสี่ยายครับ สามารถกดปุ่มขอบคุณ ปุ่ม Super Thanks ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ส่งมาให้เป็นกำลังใจกับสี่ยาย สำหรับวันนี้ผมเจริญเชิญชมครับ ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าช้างพังสี่ยาย สวัสดีครับ
แรงโอยตัวฝนดินเป็นสำราญต้นไม้เป็นเพื่อนผ่านวันชรา
สี่ยายรังสาแม้ยามลาหัวใจพาเดินทางแสนภักดี